สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการติดตามข่าวสารของชิบะอินุนะคะช่วงนี้ก็มีแต่การเกาะติดตามนะคะการเปิดตัว Shibarium รุ่นเบต้านั่นเองนะคะอย่างตอนนี้ค่ะก็มีทั้งการทวิตของชุมชนการวิเคราะห์ราคาและรวมถึงการกล่าวนั่นเองหากมีการเปิดตัว Shibarium เข้ามาจริงๆนะคะเพื่อนจะเกิดอะไรขึ้นจะลดอุปทานมหาศาลให้กับชิบะได้หรือไม่นะคะและจะดันราคาชิบะไปแตะหนึ่งเซนได้อย่างที่หลายคนวิเคราะห์หรือนะผู้มีอิทธิพลกล่าวนะคะว่าจะนะทำให้ชิบะไปแตะหนึ่งเซนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารของชิบะกันค่ะและก็ไปดูการกล่าวของชุมชนกันค่ะนะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปทุกคลิปของดิฉันนะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อค่ะความรู้บริหารเงินและติดตามข่าวสารนะคะมันจะช่วยลดความเสี่ยงให้กับเราได้ระดับหนึ่งนะคะเพื่อนนะก่อนอื่นเลยเราไปดูสภาพตลาดนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะเพื่อนๆคนไทยเราอาจจะเห็นช่วงนี้นะมีการดันราคาขึ้นและก็ถูกทุบลงมานะคะก็จะเป็นลักษณะไซด์เวย์นะคะค่อนข้างนะออกข้างด้วยนะคะถูกทุบอย่างวันนี้ค่ะก็มีการทุบของบิตคอยย่อลงมานะคะเพื่อนเราจะสังเกตบางทีสองนะบิตคอยค่ะไปแตะที่ สองหมื่นห้าพัน นะและก็ถูกทุบลงมาค่ะหลายรอบมากนะคะนะบางครั้งนะคะทุบแรงมากจนไปแตะ สองหมื่นสามพัน ปลายๆนะคะเพื่อนๆนั่นคืออะไรนะมันเป็นเรื่องของการเทรดเก็งกำไรสู้กันระหว่างนะนะคนที่เล่นลองกับเล่นช็อตหรือไม่นะคะเป็นเรื่องจิตวิทยาในการลงทุนนะหรือไม่นะที่นะคะสร้างดันให้ขึ้นไปนั่นเองและก็ทุบลงมานะคะเพื่อนนั่นก็คือตลาดค่ะช่วงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะโดยเฉพาะวันนี้ค่ะก็มีการประชุมนะคะมีในเรื่องของการประกาศตัวเลขนะคะและตอนนี้ค่ะก็มีเท่าที่ดิฉันติดตามในเรื่องของการเมืองสหรัฐอเมริกาใกล้เข้ามาแล้วค่ะเขาจะมีเม็ดเงินฉูดฉีดนะคะนะส่งไปยังกลุ่มแรงงานค่ะเพราะตอนนี้ค่ะแรงงานก็ถือว่าตัวเลขอย่างที่เราเห็นนะคะที่ประกาศออกมาค่ะตัวเลขแม้จะไม่สูงตามที่คาดนะคะตัวเลขต่ำกว่าคาดค่ะแต่ก็ถือว่ามีการขึ้นทะเบียนการว่างงานค่อนข้างเยอะอยู่นะคะตอนนี้ก็เท่าที่ดิฉันติดตามข่าวนะคะน่าจะเร็วๆนี้ค่ะอาจจะมีเงินเม็ดเงินค่ะหลั่งไหลไปที่นะคะในภาคของเศรษฐกิจค่ะหรือนะคะในส่วนของเงินช่วยเหลือคนว่างงานนั่นเองนะอาจจะนะเป็นแค่มุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะอาจจะมีเงินเม็ดเงินบางส่วนค่ะอาจจะเข้ามาในตลาดกระทิงหรือไม่นะอย่างข่าวล่าสุดประเทศจีนก็เริ่มเปิดในเรื่องของคริปโตแล้วนะคะและก็ยังมีประเทศนะ เกาะฮ่องกงนั่นเองนะคะฮ่องกงก็นะมีกฎหมายนะกำลังนะกำลังจะออกกฎหมายรับรองในเรื่องของตลาดคริปโตค่ะยังมีอีกหลากหลายประเทศค่ะนะเริ่มที่จะเปิดนะคะเกี่ยวกับคริปโตนั่นเองโดยเฉพาะ อย่างประเทศยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีนค่ะเพื่อนๆหากมีการนะเขียนกฎหมายนะเกี่ยวกับคริปโตและเปิดให้คริปโตมีผลใช้ในประเทศมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอย่างอเมริกาค่ะตอนนี้เราจะเห็นมีแต่ควบคุมคริปโตค่ะนะมีแต่เล่นคริปโตนะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าสหรัฐอเมริกานะคะยังเป็นแบบนี้ไม่แน่นะคะประเทศจีนอาจจะเป็นประเทศที่นำหน้าหรือไม่นะคะนั่นคือการวิเคราะห์ของดิฉันนะคะอย่างที่ผ่านมากระแสข่าวที่นะมีการเจรจาไก่เกลี่ยระหว่างจีนกับนะคะสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับนะเกี่ยวกับนะอ่า ระบบของเทคโนโลยีอย่างหนึ่งดิฉันก็ลืมไปแล้วตอนนั้นข่าวออกมานะคะก็มีการไปเจรจาพูดคุยกันนั่นเองนะคะไปเยี่ยมไปเยี่ยมประเทศกันนะคะก็ตอนนั้นก็นะมีการวิเคราะห์เกรงว่ามันจะเกิดสงครามขึ้นนั่นเองนะคะปรากฏว่าก็จบไปด้วยดีนั่นเองนะคะเพื่อนนี่ก็คือประเทศมหาอำนาจในโซนของเอเชียและตะวันตกค่ะนะตอนนี้เอเชียอย่างจีนค่ะกำลังจะเข้าสู่คริปโตหรือไม่นะคะฉะนั้นก็จับตาดูค่ะก็อาจจะทำให้ นะหากเข้าสู่คริปโตจริงๆนะอาจจะทำให้มีเม็ดเงินหลั่งไหลมาที่บิตคอยน์นะคะหรือไม่นะคะนั่นคือการวิเคราะห์ส่วนตัวของดิฉันนะคะเรามาดูอารมณ์นักลงทุนค่ะนะตอนนี้เริ่มดาวลงนะคะเพื่อนเนื่องจากบิตคอยน์นะมีการทุบลงมานั่นเองตอนนี้อารมณ์นักลงทุนค่ะช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็อยู่ระดับห้าสิบเก้านะคะเพื่อนนี่ก็คือนะในส่วนของ Fear and Greed Index นะคะเราไปดูข่าวนะคลิป ของรูน่าเอกขออภัยเราไปดูข่าวของชิบะค่ะนะอ่านี่ก็เป็นทวิตทางการของทีมงานชิบะก็มีการทวิตเกี่ยวกับ ชิชิปเลียมนะคะชิบะเลียมนั่นเองใกล้เข้ามาแล้วทางกำลังเปิดนะนี่ก็คือคลิปการเปิดตัวชิบะเลียมเราไปดูสักเล็กน้อยค่ะนะ นี่ก็หน้าตานะคะเป็นนะ อ่าบล็อกเชนนะมันเปรียบเสมือนกับบล็อกเชนนะคะก็คือการเปิดตัวของชิปเลียมนั่นเองก็หน้าตาก็จะเป็นเหมือนเครือข่ายค่ะรุ่นเบต้านั่นเองนะนี่ก็คือนะก็จะเป็นคลิปสำหรับการเปิดตัวแนะนำนั่นเองนะเราไปดู นะชุมชนทวิตต่อค่ะนี่ก็เป็นอีกท่านค่ะก็มีการแบ่งปันบอกก่อนนะคะกลุ่มคลิปเหล่านี้ก็มีทั้งสร้างโดยชุมชนค่ะมีส่วนหนึ่งก็มาจากทีมงานนะคะอย่างท่านนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนค่ะเป็นผู้มีอิทธิพล ของชิบะอินุนั่นเองนะคะเขาก็ทวิตค่ะชิบะเรียมกำลังจะมาศิลปะ นะของ Shibarium เราคงได้เห็นนะคะนะนี่ก็คือนะคะ Shibarium ที่เขาแบ่งปันใกล้เข้ามาแล้วนะซึ่งตอนนี้ค่ะชุมชนก็รอคอยกันนั่นเองอย่างท่านนี้ก็เป็นผู้มีอิทธิพลโซเชียลมีเดียค่ะถือชิบะอยู่นะคะท่านนี้หากนะใครติดตามดิฉันประจำดิฉันก็มักจะตามเขาในส่วนของ Luna Classic อยู่ด้วยนะคะเพราะเขาเป็น อ่าเป็นยูทูบเบอร์นะคะสายคริปโตนั่นเองและก็นะคะทำคลิปเกี่ยวกับ Luna Classic ค่ะตอนนี้ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับนะชิบะเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนตอนนี้ค่ะเขาก็นะเชียร์อยู่นั่นเองเท่าที่ดิฉันติดตามนะคะเขาก็มักจะทวิตนะคะกาวอยู่ด้วยนะคะว่าชิบะค่ะจะไปแต่หนึ่งเซนค่ะกับหนึ่งดอลลาร์ค่ะนะนี่ก็คือสิ่งที่เขากาวเช่นเดียวกับดิฉันนั่นเองนะคะเพราะดิฉันก็สายกาวเช่นเดียวกันนะคะสิ่งหนึ่งค่ะนักลงทุนค่ะหากเราไม่มีการกาวเข้าไปในหัวใจเราเลยการลงทุนมันไม่สนุกค่ะนะเราจะไม่สามารถสืบถือมันได้นานนะคะเมื่ออย่างท่านนี้ก็มีการทวิตและแบ่งปันค่ะชิบะเลียมจะเผาไหม้นะคะชิปในทุกธุรกรรมเรากำลังพูดถึงนะชิปนะชิบะอินุนะจำนวนหลายหลายล้านล้านที่ถูกเผาและนำออกจากระบบหมุนเวียนตลอดไปค่ะนี่ก็คือเหตุผลค่ะว่าทำไมชิปจะไปแตะนะคะหนึ่งดอลลาร์ในอีกสองปีสามปีข้างหน้านะคะหรืออาจจะเห็นเร็วๆนี้หรือไม่นะคะก็ลองไปวิเคราะห์ดูค่ะหากนะมีการเผาเปิดตัวชิบะเลียมมันอาจจะพุ่งอย่างเร็วก็ได้นะคะเพื่อนเพราะอะไรนักลงทุนนะนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะเมื่อ <coughs> เมื่อเข้าสู่ตลาดกระทิงค่ะคนก็มักจะเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นกันนั่นเองนะนะอย่างเดอะนะนอกจากเขากาวหนึ่งเซนแล้วนะก็นะอ่าเขาก็มีทวิตอีกนะคะเรามาดูอีกหนึ่งทวิตของเขาค่ะเขาพูดถึงนะถ้าคุณซื้อชิบะตอนนี้คุณยังเร็วอยู่นะหมายความว่ายังไงตอนนี้ยังซื้อได้ไหมยังซื้อได้ค่ะนะยังซื้อได้ราคายังไม่แรงค่ะแต่หากมันไปแตะหนึ่งเซนแล้วนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนอาจจะซื้อของแพงนะนะเราจะทำเงินก้อนใหญ่มันมันจะยากหรือไม่หากมันไปถึงหนึ่งเซนแล้วนะคะเมื่อหนึ่งเซนก็เปรียบเสมือนนะเงินไทยเราก็ประมาณสามสิบ สาม สามสิบสี่สตางค์นะคะเพื่อนฉะนั้นก็ลองดูนะตอนนี้เป็นจังหวะที่ให้เก็บได้หรือไม่ก็ลองไปดูนะคะเพื่อนนะ อ่าเขาก็พูดถึงฉันอ้างสิทธิ์ชิบะถึงหนึ่งเซนซูนเร็วๆชิบะนะจะสู่หนึ่งดอลลาร์ถัดไปนะนี่ก็คือการทวิตของผู้มีอิทธิพลโซเชียลมีเดียอย่างนะเขาชื่อในชื่อที่เขาใช้ในอ่าทวิตเตอร์แบบเป็นทางการนะคะเพื่อนเขาใช้คำว่า The Crypto นะคิมนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะนะชุมชนชิบะก็มีการแบ่งปันค่ะว่าตอนนี้ชิปนะชิปชิปตุกนะติดนะขอไปชิปติด Twitter นะคะมีการแท็กนั่นเองนะถึง สามสิ สิบสามจุดแปด ค่ะ K นะคะ นอกจากชิปแล้วก็ยังมีบอลด้วยนะคะ ก็ติด Twitter เช่นเดียวกันค่ะนะนี่ก็คือการแบ่งปันของชุมชนค่ะ ที่ชุมชนนะช่วยกันทวิตนั่นเองช่วยกันแบ่งปันค่ะ ก็ทำให้ติด Twitter นี่ก็คือการตลาดอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนเรามาดูข่าวนะข่าวนี้ค่ะนะเป็นข่าวเรื่องโทเค็น ระบบนิเวศของชิปนะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยนะคะ เขาพูดถึงเหรียญน้องใหม่ค่ะ Liz นั่นเองนะคะ ที่นะจะใช้ในระบบของบล็อกเชนนะอ่า Shibarium เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการเปิดจำหน่ายไปแล้วนะคะเพื่อนและก็เริ่มที่จะ list ในกระดานเทรดต่างๆค่ะ ก็เริ่มที่จะมีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกเหรียญน้องใหม่นะคะ ที่เปิดโดยชิบะ อินุนะคะ และตอนนี้บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เป็นความต่อเนื่องแนวโน้มเริ่มต้นเมื่อต้นเดือนนะคะ เมื่อราคาของสกุลเงินนะบวกพุ่งถึง สี่สิบเอ็ด ในการซื้อขายนะคะ นี่ก็คือข่าวนะเขาพูดถึงเหรียญที่ถูกสร้างโดยชิปนะคะ ตอนนี้ก็บวกไปแล้วนะคะ และก็เริ่มมีการนะเข้ามาเก็บเก็งกำไรนั่นเองนะคะ นอกจากชิปแล้วก็มีบอนค่ะ บอนก็นะขึ้นไปแตะถึง สอง บาทเลยนะคะ ช่วงต้นต้นเดือนนะคะ ตั้งแต่มกราแล้วนะคะเพื่อนเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ที่เกี่ยวกับชิบะนะคะ ข่าวนี้พูดถึง Shibarium จะเปิดตัวในสัปดาห์นี้นะคะ อย่างที่มีการกล่าววิเคราะห์กันจากการใบ้นั่นเอง ว่า Shibarium จะเปิดอาทิตย์นี้เราก็รอจับตาดูว่าจะเปิดจริงหรือไม่นะคะเพื่อนนะผู้ใช้จะหยิบบอนไปเผาชิปนะคะ และบอนสวอมนะคะ ก็มีการโพสต์นะคะสวอมนะบอนชิปสวอมมีการโพสต์ค่ะจากทวิตทางการนั่นเองว่านะชิบะค่ะจะไปแตะหนึ่งเซนนั่นเองเมื่อมีการเปิดบอลเอ้ยเมื่อมีการเปิด Shibarium ค่ะ เพราะบอลจะช่วยเผาผลาญชิบะนะคะนะการเปิดตัวชิบะรุ่นเบต้าได้รับการยืนยันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ตามที่ได้มีการยืนยันจากหัวหน้านักพัฒนานะคะเพื่อน ข่าวนี้อย่างที่ดิฉันนำมาแบ่งปันจากทวิตนั่นเองและก็มีการมานำมาเขียนข่าวนะคะเพื่อนก็นะโดยนอกจากนี้ค่ะนะผู้ที่เป็นทวิตทางการของบอลค่ะเหรียญบอลนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะได้เผยเผยแพร่นะเผยแพร่เผยแพร่โพสต์นะเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเตือนชุมชนการเปิดตัวนะ Shibarium Beta ได้รับการยืนยันว่าจะเกิดขึ้นสัปดาห์นี้ตอนนี้ค่ะพวกเขาคาดว่าผู้ที่วางแผนจะเริ่มใช้โปรโตคอล ชินะชิป layer ที่สองนะ เพื่อเริ่มซื้อโทเค็นบอลจำนวนมากการเปิดตัว Shibarium Beta ได้รับการยืนยันโดยหัวหน้านักพัฒนาที่รู้จักในนามแฝงว่าซาโตชินะหรือ หรือจะเรียกว่าซูโตชิก็แล้วแต่นะ เพราะมันก็เสียงมันได้คล้ายๆกันนะคะ กุซาม่าในสัปดาห์นี้นะคะ โดยนอกจากนี้ค่ะก็มีการแบ่งปันนะคะในทวิตเตอร์นั่นเองจากทวิตทางการของบอลชิปสวอมนะคะเพื่อนนะ Shibarium จะออกจริงหรือไม่เราก็ต้องจับตาดูนะคะ เพราะเขาไม่ได้ทวิตแบบเป็นทางการนะคะ เขามักจะทวิตแบบเป็นคำใบ้นะคะว่านะใกล้เข้ามาแล้วกำหนดการเปิดนะเขาไปอัปเดตโปรไฟล์นั่นเองและบอกว่าเปิด และก็ใช้คำว่า and นะว่ากำ กำหนดการนะคะ ฉะนั้นก็เป็นคำใบ้ที่ทำให้ชุมชนค่ะ ก็ไปตีความว่าจะเปิดตัวในอาทิตย์นี้หรือไม่นะคะนะอย่างในในทวิตนะคะที่ การเปิดตัว Shibarium ที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยนะหัวหน้านักพัฒนายืนยันสัปดาห์นี้เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์ที่จะเป็นสัปดาห์ที่เราจะได้เห็นนะ Solution Layer ที่สอง เปิดตัวหรือไม่นะเราก็ต้องรอจับตาดูนะคะเพื่อนนี่ก็เป็นกระแสข่าวที่มีการทวิตแบ่งปันนะคะหลังจากนั้นค่ะยังไม่ได้เปิดตัวเมื่อวานนี้เองนะคะ blog post ที่เขียนครั้งที่สองของหัวหน้านักพัฒนาก็ออกมาเผยแพร่นะเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะพูดถึงนะพันธมิตรนะทีมงานและโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะนะข่าวนี้ก็เป็น ข่าวนะคะนะข่าวนี้ก็เป็นการเขียนเช่นเดียวกันนะคะนะเรามาดูข่าวนี้ค่ะที่เขียนโดยนะคะอ่าเดอะนะ Crypto Basic นะคะก็มีการเขียนในเรื่องของนะอ่าการเปิดตัวร้านอาหารค่ะนะของชิบะค่ะที่ถือหุ้นอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะเชนร้านอาหารของชิปค่ะเปิดร้านใหม่ในซานาซาโร่นะคะเพื่อนนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะก็แบรนด์ร้านอาหารนั่นเองนะที่มีแบรนด์หน้าตาของชิบะอินุนะคะเป็น หุ้นส่วนอยู่นะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะก็มีการรายงานเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนนะโดยนะวิลลี่นะคะร้านนะเบอร์เกอร์ฟาฟาสต์ฟู้ดนะ ทีมชิบะนั่นเองที่ได้ให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับแผนการเปิดร้านใหม่นะในนะซานา นะซานาซูโลนะซึ่งเป็นชุมชนในจังหวัดนะคะอิตาลีในประเทศอิตาลีค่ะสมาชิกในทีมในช่องของไดในกราสนะคะอย่างเป็นทางการนะเพิ่งเน้นการพัฒนานั่นเองการเปิดตัวค่ะนะเป็นการขยาย สาขาหรือร้านค้านะไปสู่อิตาลีนั่นเองนะนี่ก็เป็นสิ่งที่มีการแบ่งปันนะคะเพื่อนเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะนี่ก็เป็นข่าวของชุมชนที่มีการแบ่งปันนะในเรื่องของการ ติดตามโปรเจกต์ Shibarium ค่ะก็มีการทวิตค่อนข้างเยอะมากค่ะดิฉันก็เปิดไปเนี่ยก็มีการแบ่งปันข่าวสารชิบะนะคะนี่ก็เป็นภาพสุนัขค่ะจากทีมงานของชิบะค่ะก็แบ่งปันนักสุนัขพันธุ์ชิบะนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีข่าวอย่างท่านนี้ก็เป็นนะ อ่าเป็นชิบะคิงนะคะก็เป็นผู้มีอิทธิพลของชิบะเช่นเดียวกันค่ะก็มีการแบ่งปันนะคะเพื่อนๆนะก็มีหลากหลายข่าวค่ะที่มีการแบ่งปันเกี่ยวกับเหรียญบอนเหรียญชิบะค่ะนะก็เกี่ยวกับนะชิบะนะคะอย่างท่านนี้ก็แบ่งปันเกี่ยวกับนะอ่าบิตคอยที่ไปยืน สองหมื่นห้าพัน ค่ะแต่ก็ถูกทุบลงมานั่นเองยังไม่สามารถยืนหรือว่าตั้งฐานใหม่นะคะเพื่อนๆนะนี่ก็คือข่าวสารของชิบะอินุสำหรับคลิปนี้นะก็มาด้วยข่าวสั้นๆนะคะเพื่อนก็จะติดตาม ข่าวมาแบ่งปันเพื่อนๆแบบนี้ทุกๆวันนะคะและก็นะการวิเคราะห์ราคาหรือกาวราคาค่ะนะก็การกาวก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เรานะมีความหวังนั่นเองนะ ความจริงมันจะเกิดขึ้นได้มันต้องมาจากความหวังก่อนนะคะเพื่อนเพราะความหวังมันก็เกิดจากอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะนะปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะอารมณ์คืออนาคตของเราเสมอนะคะเราสร้างอารมณ์แบบไหนไว้นะคะนะอนาคตหรือความจริงมันจะเกิดขึ้นตามอารมณ์ของเราเสมอค่ะอารมณ์เรามันมีสองด้านเสมอค่ะนะ <coughs> ด้านบวกกับด้านลบค่ะถ้าเราสร้างอารมณ์จนเคยชินอยู่ด้านไหนเยอะที่สุดชีวิตเราก็มักจะนะเจอแต่สิ่งนั้นๆค่ะมักจะอยู่ในคลื่นสิ่งนั้นค่ะยกตัวอย่างเราสร้างอารมณ์แห่งความสุขเราก็มักจะมีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสุขๆเข้ามาค่ะมีแต่เรื่องราวดีๆค่ะแต่หากเราสร้างอารมณ์ด้านทุกๆด้านเครียดวิตกกังวลด้านลบๆต่างๆค่ะเราก็มักจะดึงดูดแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาค่ะมีแต่เรื่องกังวลมีแต่เรื่องปัญหาเข้ามาค่ะทำไมมันเป็นแบบนั้นคิดง่ายๆค่ะอารมณ์ความทุกข์แน่นอนค่ะจิตเรามันหมกมุ่นกับความทุกข์ย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจที่ผิดพลาดอยู่แล้วค่ะนะแต่หากหาก <coughs> หากจิตเราอยู่ในคลื่นพลังงานบวกๆแน่นอนค่ะเรารู้สึกดีค่ะเมื่อเรารู้สึกดีเราย่อมมีสตินะย่อมที่จะนะคิดก่อนนั่นเองทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ <coughs> นะฉะนั้นค่ะอารมณ์รู้สึกดีๆของเราเนี่ยแหละมันจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะและ แบ่งปันความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะจะได้นะคะเพื่อนๆแบ่งปันเนี่ย บางครั้งค่ะนะก็อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนก็ได้ที่ได้ ได้อ่านในการที่เราแบ่งปันนะใครมีความรู้ด้านไหนนะการลงทุนอยากแนะนำแบ่งปันอะไรก็สามารถที่จะแนะนำแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะคะ อีบุ๊กพลังจินตนาการนะพลังจิตนะคะนะหนังสือมันจะหมายถึงพลังจิต มันรวมจิตกับจินตนาการเข้าไปนะคะก็เลยใช้คำว่าพลังจิตตนาการนะคะเนรมิตชีวิตนะ จูนจิตสร้างชีวิตใหม่เนรมิตชีวิตง่ายๆด้วย การจินตนาการ